โอ้เอ้ยมันก็ไม่กระตุกเท่าไหร่นะยิงแล้ว
ถ่ายอะนะ
อืมมันแค่กระตุก นิดหน่อย
เอาไงเนี่ย เอาเรียบร้อย
มันหน่วงเพราะอะไรวะ ไม่เข้าใจ จุดเริ่มต้นความรัก อืมอืมอืมพอดูได้ แต่ไม่อยากดู อืม
อือหือ
เมืองแบบนั้นน่ะ
เกิดที่นี่พี่แต่ดูบตาลีเกดูดาว
แปลเป็นภาษาไทยยังไง
มามา
เย้ยกูวิ่งผ่าซอมบี้มาไม่เป็นหาอะไรเลยเก่งวะล่ะ
ปะ ตูเปลวไปปลาเปไปปปลา
โคตรเก่งเลยอะ
มันมาแล้วล่ะ
โอ้ยพิซซ่า พิซซ่า
มา
เย้เค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยน้ำน้ำนมนมนะกูมูฟเมนต์ดีอย่างไรนะครับสวัสดีครับไปละ
อุ้ย อุ้ย
หาของมาคราฟแดก
รถ
ได้ปะวะ เอ้ยตรงนี้มันเอ้ยมีดมึงโดนมึงโดน เขาบอกเขาบอก
นี่ ออโต้นี่คือยิงรัวใช่ไหม
ปังต่อ ปังต่อคืออะไรมึงมึง
มาแล้วมาแล้ว
ตาย เย้เคกูจะตายแล้วไปขึ้นรถดีเอาลงฮะ ขับไม่ได้อืม
แม่นเหมือนจับวาง
มาเหรอ มาช่วยกูดิ
ข้ามาแล้ว อยู่คนละโลกกันเลย
ละละเร็วมากเลย
เอ็งอยู่ไหนอะ
มามาไม่รู้
คงหาด้วยกันไม่ได้ เฮ้ย
อย่าทำกับกู
เฮ็ดเฮ็ดช็อตระยะไกล
อุ้ย เฮียอย่าทำกูดิ นี่ไง
เรียบร้อยฆ่าหมดโลกแล้ว
จ่าย เร็วเร็วมากเลย คุยเลยเอ้าไม่โดนคุยเอ้าช่างแม่งละ ตามก็เรื่องของมึง ไม่เกี่ยวกับกู ฮิอิ ถ้ากูปาได้นะสัส จะอร่อยเลย บิซ่าเก็บไม่ได้ด้วยอีส เอ้ยสิบเอ้ยรถรถขับได้มึงตาย มึงตายแน่จริงๆแล้วอ๋ออยู่ตรงเมืองตู้คอนเทนเนอร์ จำได้ไหมน้อง
อืม
มึงคงไม่ได้อยู่แถวนั้นใช่ไหม
ห่างกัน ห่างกันแปดปีอะ
ห่างกันสักพักห่างกันโอ้ กาก ชนหมด ชนอื้ออื้อ เร็วเร็วแรงขึ้นลก ฟ้าสอง อย่าทำกับพี่อย่างนี้ มึงก็ตัวเดียวมึงเมื่อกี้มึงเก่งใช่ไหมตัวเดียวมึงจะเก่งไหมไอสัตว์มา บางละจันบางละเถาะไม่เอามีสองตัวเว้ยโคุยเลยไม่โดนเลยไม่โดนเลยมันไม่โดนเลย เฮีย กูตัดแล้ว อย่าเพิ่งตายนะจ้าจูบจูบ
หืมเจอรถ เจอรถเว้ย
รถอะไร
เจอรถคว่ำด้วย
รถอะไร
ถึงเวลาตายพวกแกแล้ว
รถชมพู รถกล้วย
โป้งนัดเดียวจอดนัดเดียวจอดหยุดไหมหยุดไหม
โอ้ย โอ้ย
ไม่หยุดเดี๋ยว
หยุดเหี้ยอะไร
นี่นัดเดียวจอด
หยุดคุยเลยละ
จอดเลย
กูจะตายแล้ว
โอ้ยมีอีกตัวตัวนี้น่ากลัวมาก
มึงเกินมึงเลย กูโหดแล้วนะกูเก่งกับมึง
เอาเอามามามา
กาก กูรอดแล้วไอ้ควายซอมบี้โง่เง่าเต่าตุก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 มึงลงมานี่แน่จังมึงลงมาไอ้กากคิดว่าเยอะเหรอ ฮะคิดว่าเยอะสัสกล้าไม่กล้ามาหรอก
ตายเถอะนี้
อืมลื่น ลื่นอยู่นิดหน่อย
เอา
นิด
ซอมบี้นี่นะ
นิดหน่อยแม่งไม่แตก
อย่าเดินซอมบี้อย่าเดิน ซอมบี้ชอบเดินแบบคนแก่
ให้มันบินมาไงวะ มึงอีกแล้วเหรอมึงอีกแล้วมึงอีกแล้วเหรอมึงใช่ไหมมึงอีกแล้วมึงอีกอ่ะ
มามา
เอ้
มา
ยไม่โดนสักกระดอก
มา
ที่ต้องเจอกูเจ
เสียนออกมา ยังแม่เจ้ามามามาผมมี
เขาเดินเข้าออก
ซอมบี้ดูศพเพื่อนเว้ย
ซอมบี้ฮะ ดูศพเพื่อน
<laughs> มันเดินมันใกล้ศพเพื่อนแล้วแม่งแม่งก็ก้มหน้า
จะเอาอ่ะเฮ้ยมึงจะเอาอ่ะกูกูขอโทษ ในวันนี้ กูก็เจอเมืองแล้วกูเดินมาตั้งนานอ้าว แม่ง คนติดตามช่วงนี้กระแสแรง ไปเล่นเรื่องฮอร์โมนมาจะอยู่ที่ไหนเนี่ย อ้าว ไม่ตอบอ่ะ ยิงยิงสดที
อยู่ตรงแอร์พอร์ต
ตรงไหนล่ะนั่นหรือเปล่า ท่าทางคุ้นๆนั่นมัน ไหนมึงวะ ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยเอาหลัง เอาปืนไม่ฆ่าซะ
อืมมีอันเดียว
เอามา
ในนั้นมีอะไรบ้างวะ
อันเดียว เฮ้ยวันนี้นะครับเขาก็เจอซอมบี้กันหนึ่งนายโอ้ยมันจะไม่ต้องยุ่ง